มาเรื่องแล้วนะครับกูรูชื่อดังเนี่ยออกมาเตือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยเข้าใกล้เส้นแดงขึ้นไปทุกทีแล้ว ความตึงเครียดทวีคูณขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องของชิปทั้งเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ทั้งเรื่องของไต้หวัน และถ้าหากข้ามเส้นแดงจริงๆจะถูกคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงเนี่ยโลกพร้อมจะรับตรงนี้ไว้หรือไม่เศรษฐกิจจีนจะพังหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สิ่งเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนอยู่ด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยอยู่ใกล้ขอบเหวใกล้ขอบเส้นแดงแล้วครับล่าสุดนะครับนักทุนชื่อดังอย่างคุณเรดิโอเนี่ยเจ้าของ hedge fund อันดับหนึ่งของโลก Bridgewater นะครับแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของโลกด้วยเนี่ยนะฮะออกมาเตือนนะออกมาบอกว่าอเมริกากับจีนเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับความสัมพันธ์ไม่ดีเลยแล้วก็เข้าใกล้ขอบเหวของเส้นแดงมากยิ่งขึ้นครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งจะไม่ทำสงครามเองก็ตามนะครับแต่ก็เกิดสิ่งเรียกว่าสงครามเย็นนะครับการแบนต่างๆนานามากมายทั้งเรื่องของสงครามการค้าทั้งเรื่องของสงครามเทคโนโลยีสงครามเรื่องของ capital ก็เรียกว่าอเมริกาเนี่ยเขามองจีนเป็นศัตรูคู่อาฆาตอันดับหนึ่งก็ว่าได้ครับนอกจากปัญหาเรื่องของไต้หวันที่แบบทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับยังเกิดความขัดแย้งในเวทีโลกเนี่ยมากมายเลยนะทั้งเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจีนก็ดูสนับสนุนในฝั่งของทางรัสเซียนะครับอีกทั้งความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยจีนก็ดูเหมือนสนับสนุนในฝั่งของอิหร่านและก็ทางปาเลสไตน์ครับและถ้าความขัดแย้งเนี่ยมันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับยังไงโลกเนี่ยต้องกระทบอย่างหนักอยู่แล้วเพราะอย่าลืมว่านี่คือสองเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็มีความเห็นมุมมองทางการเมืองเนี่ยที่ไม่ได้ลงรอยกันเลยครับล่าสุดเนี่ยมีบทวิเคราะห์อันหนึ่งจากทางรอยเตอร์นะครับบอกว่าจีนเนี่ยต้องชั่งใจเหมือนกันนะว่าถ้าหากถูกอเมริกาเนี่ยคว่ำบาตร sanction นะครับท่ามกลางความขัดแย้งที่ตึงเครียดขึ้นในฝั่งของไต้หวันเนี่ยจะมีการรับมือจัดการกันอย่างไรเพราะต้องบอกว่าจีนเองเนี่ยมีบทเรียนที่เห็นได้ในรัสเซียมาแล้วนะครับที่รัสเซียเข้าทำการลุกรานในฝั่งของยูเครนเนี่ยโดนคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงโดนอายัดบัญชีไปกว่า สามแสนล้านดอลลาร์นะครับโดนปิดระบบการเงินโอนเงินก็ไม่ได้ธนาคารธนาคารเนี่ยโดนเล่นงานเรียบวุฒนะฮะถ้าจีนเนี่ยจะมีความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นตรงเกาะไต้หวันหรืออเมริกาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวตรงนี้เนี่ยจีนจะรับมือการคว่ำบาตรการขัดแย้งตรงนั้นอย่างไรต้องอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีแค่อเมริกาเนี่ยเขามีกลุ่มก้อนพันธมิตรที่ฝั่งของตะวันตกหรือว่ายุโรปอีกด้วยซึ่งมีบทวิจัยของนักวิชาการของจีนนะครับกว่า สองร้อย คนในทางรอยเตอร์เนี่ยเอามารวบรวมนะให้รู้ว่าจีนมีวิธีการรับมือจัดการอย่างไรนะครับถ้าหากเกิดการตึงเครียดมากขึ้นเกิดสงครามเกิดการคว่ำบาตรหนักๆจริงๆครับซึ่งนักวิชาการคนแรกนะครับมาจาก พี บี โอ ซี นะครับหรือแบงก์ชาติของจีนนั่นแหละหากจะพูดถึงการคว่ำบาตรนะครับถ้าเทียบกับรัสเซียเองเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะนะอันดับแรกคือจีนเนี่ยใหญ่กว่ารัสเซียมากเลยนะครับและในการคว่ำบาตรการแบนจากชาติตะวันตกเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่จะทำให้จีนเจ็บปวดอย่างเดียวนะแต่มันจะส่งผลไปให้ทางฝั่งตะวันตกเองก็เจ็บปวดอย่างหนักหน่วงอีกด้วยนะครับ และบางชาติจะเสียหายยิ่งกว่าจีนเยอะเลยฮะอีกทั้งนะครับบางชาติเนี่ยก็ยังมองว่าการที่ร่วมมือกับจีนเนี่ยหรือค้าขายกับจีนต่อไปเนี่ยนะมันเป็นการดีกว่าที่ไปคว่ำบาตรหรือว่าการแบ่งแยกกันซะอีกก็ประมาณว่าต่อให้ไม่ชอบจีนแค่ไหนนี่นะครับแต่ว่าการร่วมมือกันก็ดีกว่าเยอะครับล่าสุดนะครับเจ้าที่อาวุโสทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าจีนเนี่ยพยายามที่จะครอบงำไต้หวันนะครับโดยใช้กำลังการทหารและมองว่านะครับอาจจะใช้กำลังการบุกเนี่ยภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ครับหรืออีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ครับซึ่งในฝั่งของทางการจีนเองก็ไม่ได้ปฏิเสธในการกระทำตรงนี้ด้วยนะครับถึงแม้จะไม่เคยเปิดเผยรายละเอียดการกระทำก็ตามครับต้องบอกเลยว่า topic เรื่องของการถูกคว่ำบาตรนะครับแล้วก็มีการ spending การจ่ายเงินให้กับนักวิจัยในตรงนี้เนี่ยในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่ามีความตื่นตัวในฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะนับตั้งแต่สงครามยูเครนเป็นต้นมาเนี่ยจีนก็มีความพร้อมด้านนี้เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอีกข้อกังวลในการคว่ำบาตรนะครับนั่นคือการอายัดบัญชีกว่า สามแสนล้านดอลลาร์นะครับที่เกิดขึ้นในฝั่งของทางรัสเซียอีกทั้งเนี่ยการปิดไม่ให้เข้าถึงตัว สวิฟต์ ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยทางฝั่งนักวิจัยค่อนข้างแสดงความกังวลนะเพราะว่าจีนเองก็ค้าขายไปทั่วโลกนะครับรวมถึงทุนสำรองของจีนที่เป็นเงินดอลลาร์ที่เป็นตัวพันธบัตรเนี่ยสูงถึงสาม trillion ดอลลาร์หรือว่าสามล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับก็ประมาณว่ารัสเซียโดนอายัดแค่สามแสนล้านแต่จีนโดนไปสามล้านล้านนะครับรวมถึงการใช้ สวิฟต์ เนี่ยจีนก็ขายทั่วโลกเนี่ยถ้าจีนโดนจริงๆตรงนี้น่าจะกระทบอย่างหนักหน่วงเลยฮะต้องอย่าลืมว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยพึ่งพาการส่งออกเป็นสำคัญนะครับเป็นรายได้หลักของประเทศเลยนักวิเคราะห์เนี่ยรวมถึงในฝั่งของการเงินจีนก็บอกว่าความเสี่ยงในการแช่แข็งเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะแต่ว่านะครับในฝั่งของนักวิจัยจีนก็ยังมองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์การยึดอายัดเงินจริงๆสามล้านล้านเนี่ยนะครับหรือว่าการแบนไม่เข้าถึงซื้อจริงๆเนี่ยจีนเองก็มีมาตรการตอบโต้เช่นเดียวกันมีคนเขียนในบทความนะครับว่าถ้าอเมริกาทำจริงๆนี่นะฮะทางจีนเองปักกิ่งเนี่ยครับก็ควรจะอายัดการลงทุนและกองทุนบำเหน็จบำนาญของทางอเมริกาด้วยอีกทั้งนะครับต้องทำการยึดทรัพย์สินของบริษัทอเมริกานะครับในที่จีนครับนั่นก็หมายความว่าบริษัทอเมริกาในจีนเนี่ยก็มีเยอะนะครับรวมถึงกองทุนที่มาลงทุนในจีนเองก็เยอะมากมายครับถ้าอเมริกาทำอย่างนั้นปุ๊บจีนเองก็ยังสามารถที่ยึดตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเจ็บคู่นะอย่างน้อยก็ได้คืนมาบ้างบางส่วนฮะมีนักวิจัยคนหนึ่งของจีนเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับไอเดียมาจากทางมอสโกนะว่าจะหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรอย่างไรนะครับหนึ่งในเหตุผลนั้นคือว่าให้กระตุ้นการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ที่มากขึ้นจีนควรผลักดันให้มีการซื้อขายทองคำนะครับให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยใส่ก็คือว่าหนึ่งครับลดความผันผวนของเงินหยวนฮะหากเกิดการ sanction การคว่ำบาตรจริงๆและโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ทางรัสเซียทำการใช้นะครับก่อนที่จะทำสงครามระหว่างยูเครนครับเขาทำการสะสมทองคำจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเนี่ยทำการเทเงินดอลลาร์ออกไปเรื่อยๆด้วยซึ่งตัวทองคำสำรองของทางรัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณหนึ่งล้านออนซ์เลยทีเดียวนะครับหากดูตัวเลขนะครับที่เม็ดเงินลงทุนจากอเมริกาเข้ามาทางจีนเนี่ยก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็หมายความว่าเออก็ถ้ายึดตรงนี้ก็เป็นเงินที่ก้อนใหญ่อยู่หรือรวมถึงนะครับมีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิบกว่าเดือนติดต่อกันเลยเพราะจีนเองเนี่ยก็ทำการสะสมทองคำเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนที่รัสเซียเคยทำในช่วงก่อนสงครามยูเครนนั่นเองนอกจากเรื่องการเงินแล้วนะครับเรื่องพลังงานกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็มีสำคัญไม่แพ้กันจากโมเดลของทางรัสเซียเนี่ยที่มีการซื้อขายน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในสกุลรูเบิลนะครับเขาก็มีการกระตุ้นว่าให้จีนเนี่ยควรจะซื้อขายหรือกำหนดราคา แร่สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยในสกุลหยวนเช่นเดียวกัน เช่นลิเธียมนะครับที่มีความสำคัญในการผลิตพวกรถยนต์ไฟฟ้าครับ อีกทั้งนะครับควรที่จะเร่งการชำระเงินเป็นเงินหยวนนะครับในการซื้อพลังงานในเวทีโลกครับ เช่นทางซื้อจากรัสเซีย ซื้อน้ำมันจากทางซาอุดิอาระเบียให้เป็นสกุลหยวนด้วย ก็เพื่อเป็นการสร้าง channel ช่างช่องทางการ payment เอาไว้ในกรณีที่ถูกคว่ำบาตรเรื่องตัวเงินของดอลลาร์ใช้ payment ไม่ได้เนี่ยแต่ว่าใช้เงินหยวนก็ยังซื้อน้ำมันได้อยู่ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องของพลังงานนะครับต้องบอกว่าทางการจีนเนี่ยได้รับน้ำมันราคาถูกจากทางรัสเซียจำนวนมากนะครับท่ามกลางการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงของชาติตะวันตกและก็ทางอเมริกาครับแต่จริงๆแล้วการคว่ำบาตรจะมีผลดีก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ยร่วมกันคว่ำบาตรด้วยกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยทางนักวิชาการจากจีนก็มีการบอกว่าให้เราสร้างองค์กรนะครับสร้างเครือข่ายต่อต้านการคว่ำบาตรเอาไว้ ถึงแม้บางส่วนคว่ำบาตรแต่บางส่วนไม่คว่ำบาตรเนี่ยองค์กรนี้ได้รับอานิสงส์อันดีนะครับในการซื้อน้ำมันราคาถูกครับเช่นทางอิหร่านอย่างเช่นทางซาอุดิอาระเบียอะไรพวกนี้ครับก็คืออเมริกาตะวันตกก็คว่ำก็คว่ำไปแต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่คว่ำทำให้ทางพันธมิตรเนี่ยก็ยังอยู่ได้ แถมคนที่ซื้อก็ได้น้ำมันราคาถูกด้วย อีกทั้งนั้นนักวิชาการจีนก็ยังบอกว่าให้ใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งความแตกแยกของฝั่งของยุโรปครับเขาว่ายุโรปเนี่ยก็มีความคิดของตัวเองนะครับไม่ได้คล้อยตามมติสมาชิกเท่าไหร่อย่างเช่นเรื่องของพลังงานที่เป็นเรื่องของคอขาดบาดตายนะครับเรื่องของเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาจีนอีก แต่ในการคว่ำบาตรเนี่ยนะครับอาจจะไม่ส่งผลที่เลวร้ายมากเหมือนที่เกิดขึ้นในทางรัสเซียเพราะจีนเองมีอิทธิพลแล้วก็มีการค้าขายไปทั่วโลกนั่นเอง อีกทั้งยุโรปก็ต้องพึ่งพาจีนเยอะนะครับ ในขณะที่หลายคนมองว่าการคว่ำบาตรเนี่ยของจีนเป็นไปได้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้ยังไงอเมริกาก็ไม่อายัดหนี้หรือว่าไม่ที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับจีนหรอกนะครับ เพราะคำว่าการทำแบบนี้จะส่งผลด้านลบต่ออเมริกาซะมากกว่านะ เหตุผลก็เพราะว่าความสัมพันธ์อเมริกากับจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างแนบแน่นในเชิงเศรษฐกิจอย่างมากมีการค้าคงค้าขายการเวทีโลกก็เยอะการที่อเมริกาเนี่ยทำการเป็นชำหนี้หรือเบี้ยวหรืออายัดหรือไม่จ่ายหนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการฆ่าศัตรูพันคนแล้วก็ทำให้ตัวเองตายไปแปดร้อยคน ก็คือต่างฝ่ายต่างเจ็บทั้งคู่นั่นเองนะทำร้ายเขาตัวเองก็เจ็บไม่แพ้กันครับนอกจากนั้นนะครับนักวิชาการยังมองว่าการที่ไปเชื่อมโยงเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นการดีเป็นการปกป้องไม่ให้เกิดการคว่ำบาตรนั่นเองนะเรียกว่ายิ่งใกล้เนี่ยยิ่งมีโอกาสที่จะตัดสายสัมพันธ์เนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆและเริ่มแบบว่าแบ่งพรรคเป็นพวกแล้วเนี่ยการตัดขาดเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนั่นเองครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็มีความขัดแย้งนะครับเรื่องของ supply chain ด้านชิปนะฮะรวมถึงจีนเองเนี่ยก็พยายามจะไม่ส่งออกนะครับช่วยเจอร์เมเนียมแล้วก็แกลเลียมลงไปอีกด้วย แต่ทางนักวิชาการจีนก็มองว่าการที่จะแบบแบน supply chain ให้หมดไม่เข้าสู่จีนเลยเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเห็นผลครับอีกทั้งในฝั่งของจีนเองเนี่ยก็มีการหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรได้เป็นอย่างดีนะครับเช่นมีการนำเข้าจากที่อื่นเข้ามาถึงแม้ว่าจีนจะถูกแบนเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอก supply chain ของจีนอาจจะไปเชื่อมโยงกันมาได้นะครับผ่านทางประเทศพันธมิตรครับและต้องอย่าลืมว่าเทคโนโลยีของจีนในการที่จะลอกเลียนนะครับหรือเอาอันอื่นเป็นของตัวเองเนี่ยมีสูงกว่ารัสเซียอย่างมากกล่าวคือหลายๆที่รัสเซียเนี่ยครับคว่ำบาตรถูกแบนนี่คือเงียบกริบเลยนะไปไม่เป็นเลยนะครับถ้าซื้อจากเขาไม่ได้แต่ตัวจีนเนี่ยนะครับยังพอหาทางที่หลบเลี่ยงเอาของเขาเข้ามาได้ถึงดัดแปลงของเป็นของตัวเองพัฒนาให้เป็นเทคโนโลยีของตัวเองเนี่ยนะครับทำได้ดีกว่ารัสเซียสูงมากๆครับและนี่คือมุมมองนักวิเคราะห์จากทางจีนนะครับมาสองร้อยคนที่ทางรอยเตอร์เนี่ยนะครับเขาได้ทำการรวบรวมมาถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของสองชาติเนี่ยจะไม่ได้สู้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการที่จะถูกคว่ำบาตรถูกแบนหรือว่าเปิดสงครามความขัดแย้งให้หนักหน่วงจริงๆเนี่ย มันต้องเรียกว่าเจ็บทั้งคู่แล้วกัน และโลกเนี่ยยังไม่ได้พร้อมในการรับมือกับความขัดแย้งตัดขาดสะบั้นทันแหลกของสองชาตินี้นะครับดังนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในฝั่งของรัสเซียเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับฝั่งของจีนอย่างแน่นอนถึงแม้จะขัดแย้งไม่ชอบขี้หน้ากันมากแค่ไหนก็ตามเพราะผลประโยชน์เนี่ยต่างฝั่งต่างฝ่ายยังลงตัวซึ่งกันและกันอยู่และจีนเองเนี่ยก็เริ่มมีทางเลือกที่จะรับมือกับการคว่ำบาตรมากขึ้นด้วยทั้งพลังงาน ก็มีในฝั่งของเครือข่ายต่อต้านการคว่ำบาตรนะครับก็คือพันธมิตรด้านพลังงานที่เองก็มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นการซื้อขายในสกุลของหยวนด้วยรวมถึงถือทองคำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องลดความผันผวนหากโดนคว่ำบาตรเรื่องของดอลลาร์นะครับอีกทั้งนะครับหากโดนอายัดบัญชีอายัดเงินกว่าสาม trillion ดอลลาร์จริงๆเนี่ยจีนเองก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะยึดเงินของอเมริกาในประเทศจีนเองก็เป็นไปได้ ก็เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันมีลูกล่อลูกชนกันครบถ้วนนะครับเรียกว่าทำเองก็เจ็บทั้งคู่ฮะเริ่มเพื่อนคิดเห็นว่าไงบ้างล่ะจะเกิดเหตุการณ์การคว่ำบาตรการขัดแย้งกันเกิดขึ้นหรือไม่และใครได้ประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับการที่ฟังข้อมูลข้อมูลเชิงลึกผมมี premium content ไปห้องเรียนวงในนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยต้องห้ามพลาดนะกดจอยข้างล่างนี้ได้เลยครับสุดท้ายถึงด้านกว่าไว้ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.